อันนี้เป็น กระบวนการ ทีม รถตัดอ้อยครับนี่เป็นรถกระเช้า รถกระเช้า เนี่ยรถกระเช้าลาก รถกล่อง เรถตัด เปลี่ยนใบมีดนะครับ รถตัด 4G เป็นระบบล้อแท็ก ยังไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้แปลงเป็นล้อยางครับ เป็นระบบล้อแท็ก ก็เป็นแปลงห้วยเดื่อ อยู่ใกล้โรงงานประมาณ 2 กิโล ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ช่วงจอด เปลี่ยนใบมีดก็เช็คใบไปพร้อมแล้ว เปลี่ยนใบตัด เราจะพร้อมตัด ปกติแล้ว